สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านค่ะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ 23-29 มิถุนายน ปี 2568 ในรอบสัปดาห์นี้การงานของท่านเป็นยังไงบ้างราบรื่นดีหรือไม่คาดหวังสิ่งใดจะได้มาไหมแล้วการงานหมุนเงินได้คล่องหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆท่านนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำไม่มีเงินพิเศษไม่มีรายรับพิเศษนะคะช่วงนี้กำลังเครียดเลยนะการเงินของท่านหมุนได้ไหมในรอบสัปดาห์นี้และความรักเป็นยังไงบ้างมีโชคมีลาภหรือไม่มารับฟังกันได้เลยค่ะเอาล่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีมีโชคลาภเรื่องของการงานนะคะเรียกได้ว่าท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวอะไรก็ตามท่านจะได้รับข่าวนั้นๆในรอบสัปดาห์นี้ค่ะหากมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขและ ปัญหาคาราคาซังมาจากสัปดาห์ก่อนนะคะสัปดาห์นี้ท่านจะแก้ไขได้นะมันจะมีข่าวดีมีโชคลาภได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะและตัวท่านเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ท่านจะได้รับแรงบันดาลใจบางอย่างในเรื่องของการทำงานค่ะมันเหมือนกับว่าพลังการทำงานมาเต็มนะคะ คิดอยากทำนั่นทำนี่ และคิดได้ด้วยนะนั่นก็หมายความว่าที่ผ่านมาคิดยังไงก็คิดไม่ออกโอ้ยสมองตื้อๆตันๆบางวันไม่อยากทำงานบางวันก็อยากนอนอยากพักผ่อนไม่อยากไปทำงานอะไรประมาณนั้นแต่ในรอบสัปดาห์นี้ท่านมีความรู้สึกว่าฉันจะสู้ฉันพร้อมที่จะทำงานฉันพร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองอารมณ์ของท่านจะเป็นแบบนี้นะส่งผลให้ท่านมักจะ มีไอเดียหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเจ้าโปรเจกต์นะไอเดียเยอะมากในรอบสัปดาห์นี้อะไรก็ตามที่ท่านอยากจะทำให้ท่านเริ่มลงมือทำได้เลยนะคะมันเหมาะนะเหมาะแก่การเริ่มลงมือทำแต่มันจะมีบางช่วงที่ท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจกับสิ่งที่จะทำทำดีไหมทำได้ไหมเป็นอันว่าถ้าท่านนะคะคิดดีแล้ว ท่านมีความมั่นใจท่านสามารถทำได้เลยนะคะค่อยๆทำค่อยๆเริ่มแต่ให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจก็พอเพราะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะมาหลอกล่อให้ท่านนั้นตัดสินใจผิดพลาด อย่าอยากมีอยากได้มากจนเกินไปอย่าใจใหญ่อย่าโลภมากทุกๆการตัดสินใจท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์ ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าจะยื่นเอกสารสำคัญสำคัญ หรือตั้งใจเอาไว้ว่า จะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ กับใครบางคนพูดคุยได้นะคะ จะประสบความสำเร็จค่ะมันจะมีคำว่าตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นกับท่าน บางท่านได้งานใหม่นะคะได้รับตำแหน่งหน้าคือได้รับภาระงานเพิ่มมากขึ้นอาจจะเหนื่อยขึ้นแต่งานที่เข้ามาใหม่มันจะเป็นงานที่ท่าน มีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำงานนะคะ และงานนี้ล่ะค่ะ จะทำให้ท่าน มีข่าวดีเกิดขึ้น ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ การงานค่อนข้างที่จะราบรื่นพอสมควรมีคนช่วยเหลือดีนะคะคาดหวังสิ่งใดจะได้มา รอคอยสิ่งใดจะประสบความสำเร็จเหมาะแก่การยื่นเอกสารเกี่ยวกับบ้านและรถ หรือว่าเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเรื่องเงินเงินทองทองนะคะทั้งพูดคุยทั้งยื่นเอกสารได้ทุกเรื่องท่านจะประสบความสำเร็จ แต่ท่านจะต้อง ไม่ทำอะไรที่รวดเร็วเกินไปอย่าคิดเร็วอย่าคิดปุ๊บทำปั๊บคิดได้ ก่อนจะตัดสินใจจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจมันจะมีคำว่าข่าวดีและโชคลาภเกิดขึ้นสิ่งใดที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาและเป็นเรื่องราวดีๆด้วยสำหรับการงานนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ก่อนอื่นต้องใช้คำว่าท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินค่ะ มีดวงได้เงิน ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสดีๆเรื่องเงินเงินทองทองเช่นมีคนช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มพบช่องทางการทำเงินเพิ่มมากขึ้นท่านใดที่ทำงานพิเศษหรือว่ารับจ็อบควบคู่กับงานประจำนะคะบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้เหนื่อยแต่เงินเข้ามาเรื่อยๆเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง งานพิเศษงานจ็อบจะทำให้ท่านมีรายรับเข้ามาดีมากเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอนเพราะว่ามันเป็นการลงมือทำจึงจะได้เงินนั่นเองนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วท่านมีโชคลาภด้านการเงินนะการเงินมีใช้จ่ายคล่องมือเลยละแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ มันจะมีเรื่องให้ท่านอึดอัดใจเรื่องของการเงิน หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าท่านแอบวิตกกังวลใจนะคะ กลัวไม่มีเงินใช้จ่ายในเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือมันมีปัญหาบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านเครียดและท่านกำลังกลุ้มใจแต่เป็นเรื่องของการเงินนะคะเหนือสิ่งอื่นใดค่าใช้จ่ายก็ยังจุกจิกรายจ่ายเข้ามาเยอะมากค่านั่นค่านี่มีเข้ามาไม่ขาดนะคะจะได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองและระมัดระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินนั่นก็หมายความว่าจะมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินจากท่านให้ท่านระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะบางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนด้วยนะยังไงก็ดูให้ดีๆในรอบสัปดาห์นี้ถ้าไม่มีความมั่นใจก็อย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ ลงทุนน้อยๆถ้ามีกำไรก็อาศัยกินกำไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนแต่อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรที่ใหญ่โตโดยเฉพาะการที่จะต้องนำเงินไปลงทุนนะคะทำอะไรใหม่ๆได้แต่จะต้องเป็นการใช้ไอเดีย หรือว่าใช้คำพูดในการทำอะไรใหม่ๆได้นะคะพูดคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องนำเงินไปลงทุน อย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะค่อยๆทดลองไปก่อนมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทั้งรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้างรายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเองรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องของการเงินเนี่ย ให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะถ้าท่านระมัดระวังการใช้จ่าย เป็นสัปดาห์ที่ท่านหมุนเงินได้คล่องเลยล่ะจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมีดวงได้ในสิ่งที่ท่านนั้น ไม่คิดว่าจะได้หรือว่ารอคอยอะไรก็ตามเกี่ยวกับการเงินบ้านรถนะคะท่านจะได้รับข่าวดีหรือว่าได้มาในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีมีนทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทก็พอค่ะเพราะว่า มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาหลอกล่อ ทำให้ท่านนั้นตัดสินใจผิดพลาดหรือว่าเผลอลงมือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ โดยภาพรวมถือว่าหมุนเงินได้มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะขอกู้ขอยืมสำเร็จต่อมาเรื่องของความรักนะคะความรักในคนโสดเป็นสัปดาห์ที่ท่านมีความสุขนะเพราะ การทำงานลื่นไหลมากขึ้นมีคนคอยช่วยเหลือคนรอบข้างไม่ค่อยนำความอึดอัดใจมาให้ถ้ามีคนคุยก็เป็นสัปดาห์ที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักและเป็นการดีนะอยู่ห่างๆกันจะดีในรอบสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้รายจ่ายจะเข้ามาเยอะหน่อยแต่ว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างท่านจ่ายออกไปแล้วท่านมีความสุขนะแต่จะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองอยู่บ้างนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายบางอย่าง ท่านไม่อยากจ่ายแต่ต้องจำใจจ่ายอาจจะเป็นเพราะข้อนี้แหละแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ถามว่ามีโชคลาภด้านการเงินไหมมีค่ะจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง นะคะแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้เสมอเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ